ภารกิจจากการเหมาอะไรเป็นไงเธอ
เอาแบบนู้นรวมกัน
เออ เป็นไงภารกิจจากการเหมาอะไร
มันพอ ก็เหมา
ไปกิน
ไอ้นี่ก็ต่อ
นี่ดูดิทุกร้านอ่ะนี่ก็สั่ง
เหมาของกินต่อ
นี่ก็สั่ง ทุกร้าน
ให้คนอื่นถือมั่ง
โอ้โหเอาทุกร้าน
คนอื่นถือมั่งจะได้ไม่เยอะ
โอ้โห ไปอีกแล้วน่ะ
แบบนี้ได้เลยเหรอ
เฮ้ยเอาไปเลี้ยงดิ
อุ้ยชูกาต้า
ชูกตา
ตอนเล็กๆน่ารักพอตอนโตโห
เนี่ย
นาอู
ขี่ได้
ใช่ไหม ไม่ไหว
นาอูตัวใหญ่จริง
พุ่งไปไว้วัด
อยากไปอยู่วัด
ไปอยู่วัดตั้งแต่โตแล้ว สตาร์ฟไม่ได้ป่ะพี่ไม่เป็นโต
มันกี่ตัว สี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัวพอดี
มาขายตรงนั้น
เฮ้ยไอ้เปิ้ลเอ็งจะเสียตังค์ซื้ออีกแล้วเนี่ย
ใช่หนูซื้ออีกแล้วเนี่ยนี่
หมดแล้วเนี่ยค่าแรงเนี่ย
หมดแล้ววันนี้ค่าแรงวันนี้หมดแล้วค่ะ หมดเนี่ย ไปบ้านเดี๋ยวพาไป
อ่ะ
ไอ้ฟางไอ้พีมนี่มันชวนกันไปกินจริงๆเลย
ไม่หนูไม่กินเค้ก
โอ้ ดูดิมันน่ากินมากเลยนะบีม
จริงพี่ฝ้ายแต่มันน่ากินนะ
ดูดิดูดิ ขีดละ10 บาทเอง เฮ้ยมันมีแบรนด์เขามีแบรนด์ด้วยนะ
เป็นเด็กๆ
ดูดิได้ไหมนะข่าวอ่ะ
เดินมาแล้วไม่ได้
ไม่มีไง อือหือ
ร้านซูเปอร์เขาไม่มีค่านะ